ของอาเฟ่แล้ววันนี้
อ่า ตอนนี้กำลัง หัดให้หลานย่าง คือเราตากผ้าเรานั่นเอง <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน
โอ้ยสบายดีเด้อป้า
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกบอกไม่จอยดิอ้อยอ้อยอ้อย ไม่จอยอ้อยบ่ลูก ว่า ว่าเอ้ย
ก็คนแนมเนี่ยป่าพ่นยับยับอยู่
ลงบ่ขี้ตมนี่ ลงบ่ลอยน้ำต้อมเต็มต้อมเต็มอ่ะ
บ่ได้เอาเสียมจกมาก้อยเนาะ ไป
ลงดิ จ้าเอ๋
น้ำมันมาแต่ใส่วะ
น้ำของน้ำเขา
อืม
อาทูจ้าเดี๋ยวลูก อืมไป ขี่รถบืนบืน เฮ้ยจืดเลย จืดเจักเลย เอ้ยดาเฮ้ยดา เอ้ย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 ไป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 
เอามาลูกมา มันคืออยากถือแค่ลูกอ่ะ
ถือได้มันขีดินเลย โอ้ยเห็ดขูดขีดินจะตูดไปเนาะนาง สิบ เออลูกหลอนเถอะเออ นางวาดเพื่อนก็ได้ คักของเพื่อน
งัวได้เลย
คักของเพื่อนอีก เดี๋ยวแม่เจ้าจะเอากวมกี่กี่งัว ให้นางวาดเหยียบเด้ อืม อ่าฮะ หลานน้อยเฮ้ย
เราไปไม่ได้ยินเสียงนั่นจะ ดังบึ้ม
เก่งอะลิ
เลย
อันนี้เก่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอืมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก <laughs> มันก็เบิ่งอยู่แล้วว่ามันจับแบบใด อยากได้แบบว่าอันเป็นยางอะเนาะที่แบบ จะว่าเอารถเข็นมันจะว่าดีกว่าจ้ะ
มันย่างไม่ได้
บอก
รถเข็นนั่นนะ
รถเข็นมานั่งนะ
รถอันเป็นกลมๆนะ
อืม
มันเจ้า
จอดดิ
มันย่างไม่ได้
อันบอลเนาะไปตีนเนาะ
มัน
เมื่อวานนี่กาอึดมองขี่ใส่ลีเนาะลูก เออ
มันจิกแค่ลูก
เออเก่งแท้อันนี้
มาไม่ให้ชุกเองอ่ะ
อืม
เออแม่ชุกให้ค่ะ อ่ะชุกมาลูก
ชุกลูก เอ้ยเอ้ยปัดตุ๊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 โอ้เก่งมากโอ้เก่งมากโอ้เก่งมาก
แล้วคนชุกเอง
โอ้เหยียบจริงว่ะเหยียบจริงว่ะ เอ้ยเอ้ยเหยียบจริงว่ะแห่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าวว้าวว้าวเก่งแท้นี่ ฮะ ฮะ
เสียงดังอีกร่องมาเลย
ว้าเสียงรถวาสนาอันนี้ โอ้ เก่งไหม โอ้โอ้โอ้ชนเฮือนมาดิ ตุ่ม
ชนแล้ว
เรียบร้อย
ชนเฮือนแล้ว
ชนเฮือนวาสนาแล้ว
ชนเฮือนวาสนาแล้ว
อ้าว
ชนเฮือนวาสนาแล้ว
ชนเฮือนวาสนาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่อ้อยให้
เมียงลูกเมียงเมียงเมียงโอ้ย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 
หนึ่ง
โอ้ยหายแท้คุณน่ะคุณน่ะเอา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  โอ้ เก่งแน่ดิ อุ้ย
แม่บอกว่าคล่องแล้วว่าตรงตรง
อุ้ยอุ้ย อ้าวสุกเองเพิ่นบางแน่ บางแน่บางแน่
อ่ะชุกก็รอดชุกไปหาผ้าหู อ่ะแม่อวยให้อ่ะ
ตายวันนี้จ้ะ หาเรื่องกันเลยหาเรื่องหรือว่าวันนี้ หาเรื่องหรือว่าวันนี้ มาชุกมันก็ให้อีกวันนี้ เพิ่นเพิ่น เพิ่น เพิ่น หาแม่มีหน้าที่ไหม เพิ่นเออดีใจจื้นๆเพิ่น ดีใจจื้นๆเพิ่น ไว้ไว้ไว้มาอยู่นี่ละ
อ่ะอ่ะชุกขึ้นมาลูกชุกขึ้นมา
อ้าววันนี้
ชุกขึ้น
คักบ่
ชุกขึ้น
จอย
ตายบาดนี้ยุบก็ได้
โอ้ยเมื่อยเลยเวกก็ไม่ได้วันนี้ท้ายคักกว่านี้ เออ เออ เขาหยุดก็บ่ได้บาดนี้ อ้าวบาดนี้เพิ่นได้ เพิ่นได้ย่างแล้วรถ
ชุกไปช่องอาท้องเนาะ อ้าวชุกขึ้นไปแล้วไปเลย
ชุกมา โอ้อาชุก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 ลูก อ่ะไปไป จอย
นี่คืองูเหรอ
โอ้ย
แม่แม่อวยให้อวยให้
อยากรู้นะวันนี้มันจีมันจียาอยู่บ่วันนี้
อ่ะ
จุ
โอ้ยชุกมาลูกชุกมา
หยุด หยุดมันก็ให้อีก
ชุกมา
อ่าไม่จ้อยไม่จ้อยไม่จ้อยอ่าไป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  โอ้ย พอมาได้นั่นยิ้มเป็นเป็น
เฮ้ย
อย่าง อย่างลูกยังเมื่อยบ่เมื่อยบ่โอ้ไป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 โอ้ยโอ้ยไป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  มันบ่ได้เมื่อยแล้วเฮ้ยแต่ว่ามันอยาก มันอยากไปแล้วเฮ้ย โอ้เก่ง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 มากเก่งมาก
แม่เสียงดังบุญ
ย่าย่าน่ะน้ำตาไหลได้จ้อยพวกนี้ โอ้ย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  อ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาสิลูก
จอย
เป็นจังซี่นะ
ผู้ใหญ่เขาได้เหือแตกเหือแตนก่อน มัน มันยิ้มเฉย เวลาไปเวลามันหยุดน้ำตาจังมาถึงใส่
ชนมาจ่อยแล้วว้ายว้ายชนมาจ่อยแล้ว
เงือใจ พอแล้วลูกบ่เมื่อยบ่
ว้ายตามไม่จ่อยแล้ว
จอย
บาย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 จะเป็นยัง
อยากขี่อีกบ่ลูก ลองลองดูจอยดึงไว้มันอ้าวจ้ะฮะ ตายตัว คักก็ลูกมันคักบ่ อยากกี่ไร
มึงอยากขี่น้ำตีนนะ
เออ ขี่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 นี่ตีนั่นนี่ตีนั่นนี่ตีนั่น
แห่งก็เหยียบด้วย
อืม โอ้ยบาดนี้ตายแม่จอยบาดนี้
เอามาพี่มาพี่
ไปไปชุกไปชุกไป ตายบาดนี้แม่จอย นี่สิจอยก็เก่าบาดนี้นะ เอ้ย เฮ็ดได้บาดนี้ เสียออกได้ได้ได้บาดนี้ ฮะ ขี่กำลังคักบาดนี้น้ำตาย่อยน้ำตาย่างบาดนี้
มึงไม่ได้ขี่พอดีเลยติ
อ่า เอ้ยบาดนี้ เฮ็ดได้บาดนี้ ไปจักน้ำมูกไปจักน้ำตาบาดนี้ ฮะ
เดี๋ยวเราทำลูกกันสีเขียวสีเขียว
อืม
ชูมาแล้ว
จุกไปละ
ชูมาชูมาชูมา
อืมจอย
เป็นยังเหรอ
<laughs> ตายหลานข่อย <laughs> หลานข่อยบ่ยอม เลียนเลียนน้ำตาแม่แม่ มันเป็นได้วาดมันคักบ่ลูกมันคักบ่ ฮะ มาหาไอ้ตูนพี่นะไอ้ตูนนอนพี่
แล้วมาหายตูนมาลูก
นี่ไอ้ตูนนี่ นี่ไอ้ตูนนี่
ไปถึงมึงไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไอ้ตูนนี่ เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไปไปหาตูนไป
ยัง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  ยังมาลูก
เออเออเออ
อือ หาพวกนี้จอย ถ้าบ่เห็นมากะ ลูกข่อย ถ้าบ่เห็นมาก็บ่ได้มาได้อันนี้
ไปลูกไอ้ตูนนะ
ไอ้ตูนนี่ไอ้ตูนจอยนี่ไอ้ตูนนี่
ตูนจ้อยแท้นางบ่นางบ่อืมพอดีเลยนี่
พอดีก้นเลยอันนี้
ต้องมันต้องต้องต้อง
ตัดติงตุ่ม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 ตัดติงตุ่มตัดติงตุ่ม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 เฮ้ยเฮ้ย หัวจอยเฮ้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 ยโอ้ยหลานข่อย ตัดติงตุ่ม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 อ่ะน้อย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 นะแกเจ็ด
แกก็อยู่เทิง อาเสร็จลูกอาเสร็จอาเสร็จอาเสียเสร็จอ่ะเสร็จมูอีหล่าอาเสร็จอ่ะ
ตัดติงตุ่ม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 งอกตัดติงตุ่ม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  อึดติงดึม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 โอ้ยหลานข่อยเอ้ยหลาน ตายแหละ
มินเจ้าเด้
ผู้ผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่รอเทื่อแตกเทื่อแตน อันนี้นี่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  อันตัวตัว
เสียงไปหายลูก เอ๊ะบ่
อาทิตย์บ่ อาทิตย์ดู
เมียวบ่
เทนุกเลยลูก ตายแล้วว่ะด้วย โอ้ยไอ้ติงดิงกินกินมัมมัม มัมมัมกูดบอยบอยบอยกูดมัมมัมมัมกูดบอยแม่นบ่
อ่านค่ะ
มัมมัมอร่อยมาก
มัมกูดบอยกูดบอยเจ๋งมาก ตีมันเนอะเออมันทางปากกูดบอย
ตีมันมันทางปากเจ้าบ่ลูกบ่ ตีมันตีมันโอ้ย อืม อืมอืมอืมเออ
เออ เว้ย เออมันทางปากจะบอกเมื่อกี้นี่นะ
โอ้อ้ามลูกอ้ามอ้ามอ้าม
ก็ได้กินเลย
มันบ่แซ่บบ่ลูกบ่มันบ่คือข้าวอัน ขัวไข่เจ้าบ่ หึ
หัวแต่ไข่มือก็ มีประโยชน์ไปเยอะแหละ
อืม
ช่างก็บ่กิน
ตายแล้ววัดเอ้ยอากะว่า
เออ แซ่บบ่ลูก
อาละเจ็บใส่รถแบบนี้
ถ่ายแล้วก็บ่เห็นเด้
อ่า โอ้ย น้องเอ้ย
อืม
เจ็บเส้นเอ็นโลดว่ะนี่ฮะ เห็นอ่ะจกปากมันบ่
เติมน้ำบ่แม่เติม
อืม
เติมบ่
เติมบ่
แทนเบิดก่อนน่ะเดี๋ยวมันสิเหี่ยน่ะ
ไว้ก่อนแม่วะ
อืมให้อากินแหน่เห็นว่ากะ อีหลากินพออีหลา
เฮ็ดด้วยหลักอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว กินกินน่ะ
เจ้าบ่ได้ยอมเลยเจ้าเอ้ย โอ้ตัวเธอนั้นมันไปทางนั้นเด้มันโดดบ่ได้เลยจอย
มามาแม่กินได้ไหม เบ้อเบ้อเบ้ออย่าดึงนะมันสิดุดนี่
แม่หานะ
เอ้า
อาจารย์คนนี้น่ะนี่นะโอ้กินแล้วลงกินแล้วกินแล้ว
กินได้ไหมอ่าน
อ้าวไม่แห้ง แซ่บไรโอ้ยอ่างกระท้องแตกแล้วอยู่ อ๋อพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วลูกพอแล้ว ปิดไว้ปิดปิดไว้
ปิดไว้ปิดไว้แบบนี้ลูกปิดไว้ปิดไว้ หายอิ่มเลยเด้ อิ่มแล้ว เสียปอดน้องหูนะบ่นะเออเออตีมัน เออบอนคนนั้นคนนี้อยู่เนี่ย นะ
ขอบใจลูกเด้อ แม่อิ่มแล้วแม่อิ่มแล้ว
เป็นหาป้อนน้ำคนนั้นคนนี้อยู่
เอาสั่งขนมเราจะเบิ้ลห่อเนอะแม่วะ
อืม ไม่ป้อนมัน
โอ้มันดื้อป่ะลูก
อืม ยังตีมันอยู่เนาะ
อืม อืมแม่แม่กินเองได้อยู่
อืมฟอนฟอนเอ้ย ไอ้
พี่ชอบคือการติ
ไงเลยได้ป้อนน้ำป้อนในก็ได้เลย
พี่หลานกินเองแล้ว คอยนี่เด้อเด้อ รักคักแค้นเด้อ
เห็นด้วยฮะฮาน
อ่าเดี๋ยวว่าอยู่นี่
อ่าอารมณ์มันเนาะอารมณ์มันเนาะ อ่าเนาะ โอ้ยหนานะ
นี่นี่แม่สิบอกนี่เวลาปิดเดินปิดนี่ เปิดนี่
อืม
ปิดนี่
ปิด
เปิดนี่ปิด เปิดอ่ะอีหลานเฮ็ดเด้อบัดนี้
ไป ปิดก่อน
นี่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 ปิดนี่ปิด ก้มลงนี่เวลาเปิดนี่อีหลาอันนี้โป้ง
เอ้ย
ปึ๊บนี่
อืม
ปิดปิดปิด
ปึ๊บมาเนี่ยอันนี้โป้ดันขึ้นวะเนี่ย
นี่ นี่อันนี้โป้งนี่
เออ ปิดวะเนี่ย
ปิดแว่นปิดแว่นปิดแว่นเอาเอานี่นี่ดันนี่
อืม เออ
เปิดมัน เออเปิด
เปิด
นี่กดบอลนี่กดบอลนี่
อ้าวเก่ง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 
เข้าห้องนี่เปิดแอร์นี่
อืม
ทำเฮาเปิดนะบ่ได้แล้ว
อืม
อยากเปิดอยู่หันเลยเพราะว่าเคยเปิดเด้
อืม อืม
ที่หันละ
ปิด ปิดเลย อืม เปิด
ปิดปิด เปิดเปิดเปิด
เปิดวะเนี่ย
เปิดนี่เปิดบอลนี่บอลนี่บอลนี่ บอลนี่ นี่บอลนี่ อึ๊บ
โอ
ยังทันกับโพ้ซะ
น่าน
ปิดไว้ปิดไว้บอลนี่
เออคนเฮาก็ฟื้นจำนี่กะ
ภูมิใจ
อืม
ง่ายขึ้น เปิดปิด
เปิดเปิดวะนี่เนาะ
อย่าดึกชะอาเลยตาดำนั่นเลย ให้จีดึกใช่
ปิดเปิดเปิด ปิด เปิดไปแบบนั่งไว้พาไป
น้ำเนื้อผ้าไป
ปะ ปะให้พาแบบน้ำบ่ ฮะ จะให้กินฮอดแม่บ่มื้อนี้นะ บ่หรอก อื้อให้กินฮอดแม่บ่
อ้าวพาไปกินนอน
จะพาใส่ชุดงามแท้ จะพาไปใช้เด้ใส่ชุดงามแท้
ไปแบบน้ำมันจะสาวไปไป ไปไปไปเอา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 
ปะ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  ปะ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 
เออไอ้พานไปใช้ก็ได้เด้อ ไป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 เลยก็ตกโขลกเลย เปิดมาลูกก่อน
อ่า
อาบน้ำแล้ว
เจ็บท้องเจ็บไส้ได้บันไป
น้ำเลย
เมื่อหาตากปงตากผ้าก็เด้อสบายดีเด้อ
ตากผ้าบ่
แมนสบายดีเด้อวัดทุกคนทุกคนโอ้ย
ไปดี